สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะนำความรู้เรื่องร้อยละมาแก้ปัญหาโจทย์ร้อยละที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เรามาดูกันสิว่าการนำความรู้เรื่องร้อยละนั้น เราจะมีวิธีการในการแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างไร ในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละนั้น มีวิธีการดังนี้ มันจะมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาคล้ายกับโจทย์ปัญหาของสัดส่วน เรามาดูตัวอย่างนะคะว่าเรามีวิธีการอย่างไร ตัวอย่างเช่น แม่กับนัทไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง แม่เติมน้ำมันไป 1,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้ว แม่จึงให้นัทลองคิดว่าเงิน 1,000 บาทที่จ่ายไปนั้นเนี่ยคิดเป็นค่าน้ำมันและภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างละกี่บาท นักเรียนลองศึกษาโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่กับนัทเนี่ยไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง แม่เนี่ยเติมน้ำมันไปเป็นเงิน 1,000 บาท ซึ่งเงิน 1,000 บาทนี้เป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้ว แม่จึงให้นัทลองคิดคำนวณดูซิว่าเงิน 1,000 บาทที่แม่จ่ายไปเนี้ยเป็นเงินค่าเติมน้ำมันและภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างละกี่บาท เรามาดูวิธีการคำนวณนะคะนักเรียน วิธีการคำนวณนั้นนักเรียนต้องดูความหมายจากโจทย์ว่า สมมุติให้จ่ายเงินที่เติมน้ำมันไปเนี่ยนะคะ 1,000 บาทเนี่ยเป็นค่าน้ำมัน x บาท นักเรียนดูนะคะ ในการจ่ายเงินไป 1,000 บาทนี้ เราให้เป็นค่าน้ำมัน x บาทนะคะดังนั้นในการเติมน้ำมันเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% จึงหมายความว่าในการเติมน้ำมันนั้น 100 บาท เราจะเสียภาษี 7 บาท เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราต้องจ่ายเงินไป 107 บาท ใช่ไหมคะนักเรียนดูใหม่นะคะ ในการเติมน้ำมัน 100 บาทเนี่ยเราเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7 บาท หมายความว่าเราต้องจ่ายเงินไป 107 บาท นั่นคือเราเติมน้ำมันเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม 7 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปนักเรียนก็คือหมายความว่าถ้าเราจ่ายเงินไป 107 บาทนะคะในการเติมน้ำมันครั้งนี้ ถ้าเราจ่ายเงินไป 107 บาท หมายความว่าเป็นค่าน้ำมัน 100 บาทนะคะถ้าเราจ่ายเงินไป 107 บาท จะเป็นค่าน้ำมัน 100 บาท เพราะฉะนั้นแม่เนี่ยจ่ายเงินไป 1,000 บาท จึงเป็นค่าน้ำมัน X สองบรรทัดนี้จึงกลายเป็นอัตราส่วนในทิศทางเดียวกันหรือลำดับเดียวกัน เพื่อจะนำไปสู่การคำนวณโดยใช้วิธีการเทียบสัดส่วน เพราะฉะนั้นสัดส่วนที่เกิดขึ้นจาก2บรรทัดนี้จึงออกมาเป็นทิศทางเดียวกันก็คือ 107 บาทส่วนด้วย 1,000 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ 100 ส่วนด้วย x ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกันกับการคำนวณเข้าอัตราส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงใช้วิธีการคูณไขว้ในการแก้สมการสัดส่วนชุดนี้ ด้วยลักษณะที่นักเรียนนั้นได้ศึกษาไปในชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เมื่อคูณไขว้แล้วเราจะได้ลำดับของเหตุการณ์ที่เป็นผลลัพธ์ออกมาก็คือ x คูณด้วย 107 มีค่าเท่ากับ 100 คูณด้วย 1,000 หลังจากนั้นนักเรียนก็หาค่า x ออกมานะคะ ค่า x ของเรานั้นเราจึงย้าย 107 ไปหาทางขวามือนะคะ แล้วเราก็ทำการตัดทอนกัน จะได้ออกมาเป็นค่าประมาณที่ไม่ลงตัวนะคะ ก็คือ 100 คูณด้วย 9.3457 นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาหาค่า x ซึ่ง x ตัวนี้จะออกมาเป็นค่าน้ำมันนะคะ ค่าน้ำมันของเรานั้นในการเติมน้ำมัน 1,000 บาท จึง คิดแล้วนะคะ หรือคำนวณแล้วจะออกมาเป็นค่าน้ำมันที่จ่ายไปครั้งนี้ก็คือ 934.58 บาท หรือ 934.58 สตางค์ เพราะฉะนั้นเงินที่เหลือนะคะ ที่จะใช้เติมเต็มกับ 1,000 ในครั้งนี้จึงเอาไปลบกับ 934 บาท 58 สตางค์ ออกมาเป็นค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นในการเติมน้ำมัน 1,000 บาทครั้งนี้ของแม่นัดก็คือ เป็นค่าน้ำมัน 934 บาท 58 สตางค์ และเป็นค่าภาษีมูลค่าเพิ่มที่ได้จากการนำ 934.58 บาทเนี่ยนะคะนักเรียน หรือ 934.58 สตางค์เนี้ยไปลบกับ 1,000 ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มจึงออกมาเป็น 65 บาท 42 สตางค์นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ในเรื่องของการนำความรู้เรื่องร้อยละมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาในชีวิตประจำวัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของตัวอย่างก็คือในการฝากเงินธนาคารนั่นเอง นักเรียนดูนะคะ นายพิชัยนั้นฝากเงิน 120,000 บาทกับธนาคารแห่งหนึ่ง ประเภทประจำ 12 เดือนนะคะ ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 บาทต่อปี นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ในการฝากครั้งนี้หรือในการได้ดอกเบี้ยครั้งนี้ จะต้องมีการเสียภาษีดอกเบี้ยด้วยนะคะร้อยละ15 บาท ถ้าฝากเงินครบ2ปีจึงถอนเงินจากธนาคาร ดังนั้น เขาต้องการทราบว่า เขาจะได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ นักเรียนดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ นายพิชัยเนี่ยนำเงิน 120,000 บาท ไปฝากกับธนาคารแห่งหนึ่งเป็นประเภทฝากประจำ 12 เดือน ในอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะคะร้อยละ2ต่อปี แต่ต้องเสียภาษีร้อยละ15นะคะนักเรียน นายพิชัยเนี่ยฝากเงินไว้ครบ2ปีจึงถอนจากธนาคารออกมา ดังนั้นเขาจะได้รับเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ หมายความว่า เงินที่เขาฝากกับดอกที่ได้รับนั่นเอง มาดูนะคะว่าเราจะคำนวณอย่างไรในเหตุการณ์ครั้งนี้ วิธีการคิดก็คือ ในการหาดอกเบี้ยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าพี่ชัยนั้นฝากเงินไว้2ปีนะคะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนั้นจะร้อยละนะคะได้ร้อยละ2ต่อปีเพราะฉะนั้นเราจะมีการคำนวณนั้นแยกปีออกนะคะ เรามาดูปีแรกนะคะปีแรกนั้น หมายความว่าถ้าเราฝากเงินต้น100บาท นะคะจะได้ดอกเบี้ย2บาทเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่ได้รับปีแรกเกิดจากเงินต้น 120,000 บาท นะคะนักเรียนเห็นไหมคะเงินต้นของเรา 120,000 บาท เราได้ดอกเบี้ย x บาทนะคะเพราะฉะนั้นคู่ของสัดส่วนนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเราจะได้ว่าเงินต้น100บาทได้ดอกเบี้ย2บาทถ้าเงินต้น 120,000 บาทจะได้ดอกเบี้ย x บาทจึงมาคำนวณดอกเบี้ยที่ได้รับในปีแรกนะคะโดยใช้สัดส่วนก็คือ นะคะ100ส่วนด้วย 120,000 บาทนะคะมีค่าเท่ากับ เศษ2ส่วน x หลังจากนั้นเราทำการหาค่าโดยใช้วิธีการคูณไขว้ ได้ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ เป็นไปตามวิธีการคูณไขว้นะคะเราจะได้ออกมาเป็น x คูณ100มีค่าเท่ากับ2คูณด้วย 120,000 บาท ทำการหาค่า x ซึ่งเป็นดอกที่ได้รับนะคะในปีแรก ก็จะได้ออกมาเป็น 2คูณด้วย 120,000 บาทหารด้วย 100ทำการตัดทอนกันนะคะดอกที่ได้รับทั้งหมดจึงออกมาเป็นปีแรกนะคะก็คือ x มีค่าเท่ากับ 2,400 บาทเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยในปีแรกนี้เป็นดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รับจริงนะคะนักเรียนเพราะว่าจะต้องมีการเสียภาษีดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้องมีการหักภาษีดอกเบี้ยก่อนนะคะก่อนที่จะได้รับเงินปีแรกซึ่งเราจะนำเงินปีแรกนี้ นะคะ เงินต้นปีแรกรวมดอกเบี้ยของปีแรกไปใช้ในการคำนวณหาดอกเบี้ยในปีที่2นั่นเอง เรามาดูว่าเราจะเสียภาษีดอกเบี้ยร้อยละ15นะคะ เราจะได้รับดอกเบี้ยจริงนั้นเท่าไหร่ นักเรียนมาดูวิธีการคำนวณนะคะ ต้องเสียภาษีร้อยละ15 เพราะฉะนั้นในการคิดครั้งนี้ก็หมายความว่าถ้าได้ดอกเบี้ย100บาท เราจะต้องเสียภาษีดอกเบี้ย15บาท ก็หมายความว่านักเรียนจะได้รับเงินจริงนะคะ85บาท แต่ตอนนี้เราจะมาคำนวณดอกเบี้ยนะคะว่า ดอกเบี้ยที่เสียภาษีนั้นภาษีที่จะเก็บค่าดอกเบี้ยนั้นเป็นเงินเท่าไหร่ เราจะได้ออกมาเป็น 2,400 บาทคูณด้วยเศษ15ส่วนร้อย เพราะฉะนั้นภาษีดอกเบี้ยของเราจึงออกมาเป็น360บาท เราจึงนำ360บาท ไปลบกับดอกเบี้ยที่คิดได้ก่อนหักภาษีนะคะ คำตอบก็จะออกมาเป็น 2,400 ลบด้วย 360 เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่จะได้รับจริงมีค่าเท่ากับ 2,040 บาท หลังจากนั้นเราก็จะนำนะคะเงินที่ได้รับปีแรกนะคะก็จะมีค่าเท่ากับเงินต้นของปีแรกก็คือ 120,000 บาทมาบวกกับดอกเบี้ยที่ได้รับจริงปีแรกนะคะจึงออกมาเป็น 122,040 บาท ซึ่งเงินต้น รวมดอกเบี้ยในปีแรกนี้จะเป็นเงินต้นที่จะนำไปคำนวณดอกเบี้ยในปีที่2ต่อไปนั่นเอง ต่อไปเราจะนำดอกเบี้ยและเงินต้นในปีแรกนะคะมาคำนวณเงินที่ได้รับในปีที่2นะคะโดยวิธีการดังนี้เราก็จะใช้วิธีการเหมือนกับการคำนวณหาดอกเบี้ยในปีแรกนั่นเองนะคะแต่เงินต้นนั้นจะมีค่าเปลี่ยนไปเงินต้นนี้เป็นเงินต้นจากปีแรกที่บวกกับดอกเบี้ยของปีแรกนั่นเอง เราจะมาดูว่า จากเงินต้นของ ในปีที่2นี้ดอกที่จะได้รับนั้นก็คือนำนะคะเงินต้นนั้นมาคูณกับอัตราดอกเบี้ยนะคะและคูณด้วยจำนวนปีนะคะของปีแรกของปีที่2ของเรานี้ก็หารด้วย100เพราะฉะนั้นในดอกเบี้ยปีที่2นี้จะได้รับออกมาเป็นเงิน 2,440 บาท 80 สตางค์ แต่เป็นดอกเบี้ยที่ไม่ได้รับจริงเช่นเคยนะคะก็คือจะต้องมีการถูกหักภาษีดอกเบี้ยอีก 15% นะคะเพราะฉะนั้น ในเงินที่ได้รับดอกเบี้ยนี้ 2,440 บาท 80 สตางค์นี้ จะต้องนำไปคิดในการถูกหักภาษี 15% ออกมาดังนี้ก็คือ นำดอกเบี้ยนะคะ 2,440 บาท 80 สตางค์นี้ไปคูณกับเศษ 15 ส่วน 100 นะคะ จะออกมาเป็นดอกเบี้ยที่ถูกหักภาษี 15% ก็คือ 366 บาท 12 สตางค์ เพราะฉะนั้นในปีที่ 2 นี้เราจะได้รับดอกเบี้ยจริงก็คือนำ 2,440 นะคะ 80 สตางค์นี้ไปลบกับ 366 บาท 12 สตางค์ จึงออกมาเป็นดอกเบี้ยที่ได้รับจริงในปีที่ 2 ก็คือ 2,074 บาท 68 สตางค์นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้น ในปีที่ 2 นี้เงินต้นปีที่ 2 ของเราก็จะมารวมกับ ดอกเบี้ยในปีที่ 2 ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็นเงินทั้งหมดที่พิชัยนั้นจะได้รับ เราจึงนำ 120,000 นะคะ 2,040 บาท มาบวกกับ ดอกเบี้ยในปีที่ 2 ที่ได้รับจริงก็คือ 2,074 บาท 68 สตางค์ จึงกลายเป็นสรุปได้ว่า พิชัยนั้นจะได้รับเงินรวมทั้งสิ้นนะคะ ในการฝากเงิน 2 ปีนี้ออกมามีค่าเท่ากับ 124,114 บาท 68 สตางค์นั่นเองนะคะ นี้เป็นตัวอย่างในการนำความรู้เรื่องร้อยละนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรจะศึกษาไว้ เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งสองนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเป็นส่วนใหญ่ ในตัวอย่างต่อไปนี้สิ่งที่นักเรียนนั้นจะต้องฝึกฝนอยู่เสมอนะคะ เป็นประจำแล้วจะขาดไม่ได้ก็คือ เราจะนำความรู้เรื่องร้อยละนะคะ มาใช้ในการแก้ปัญหา นะคะ ลักษณะของโจทย์นะคะ ในเรื่องของสัดส่วน เรามาดูตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูจะทบทวนนักเรียนนั้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 x เปอร์เซ็นต์ของ 45 มีค่าเท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นในการฝึกทักษะครั้งนี้ ในโจทย์ข้อความลักษณะนี้ของในทางคณิตศาสตร์ของเรานั้นก็คือการเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์ของการใช้เครื่องหมายคูณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูว่า จากโจทย์ข้อนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์ได้อย่างไร จึงจะมาคำนวณหาค่า x ได้ วิธีทำก็คือ x เปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่า x ส่วนด้วย 100 นะคะ ถ้านักเรียนได้ นึกถึงชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของ การเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้เป็นรูปของเศษส่วน ดังนั้นเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ของเราก็คือการนำทำให้ สิ่งที่เราจะคำนวณนั้นมีส่วนเป็น100นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาเป็น x ส่วน100ของเปลี่ยนเป็นคูณด้วย45มีค่าเท่ากับ24เมื่อเราเปลี่ยนได้แล้วด้วยความมั่นใจและทักษะความรู้ของเราเราก็ย้ายข้างโดยการแก้สมการหาค่า x นะคะเพราะฉะนั้น x ของเราจึงคูณ45ย้าย100ไปคูณกับ24แล้วจึงย้าย45นะคะไปหารกลุ่มทางขวามือ คำตอบได้มีการตัดทอนกันในลักษณะของการแก้สมการนะคะ จึงได้คำตอบนะคะโดยการนำ5มาตัด45กับ100นะคะซึ่งเป็นชุดแรกที่นะคะเหมาะสมในการที่จะหาค่าหลังจากนั้นเราจึงใช้ แม่3นะคะมาตัดกับ9ซึ่งไปตัดกับ24ได้8หลังจากนั้นเรามาดูว่า เราไม่สามารถตัดทอนจำนวนใดให้เป็นจำนวนเต็มได้อีกแล้วเราจึงนำนะคะ8มาคูณกับ20ได้160ส่วนด้วย3แล้วเราทำให้เป็นเศษคละนะคะจะได้ออกมาเป็น53เศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้นค่าของ x ที่ได้จากโจทย์ปัญหาที่นำความรู้เรื่องร้อยละมาแก้ปัญหาในข้อนี้ก็ออกมาเป็น x มีค่าเท่ากับ จำนวนเต็ม53เศษ1ส่วน3นั่นเองต่อไปมาดูโจทย์ในข้อต่อไปที่เราจะนำความรู้เรื่องร้อยละมาใช้ในการแก้ปัญหา ลักษณะคล้ายกันค่ะนักเรียนนักเรียนลองคิดตามแล้วก็ลองทำตามนะ n เปอร์เซ็นต์ของ16นักเรียนคิดตามเลยนะคะเรามีวิธีการอย่างไรลองคิดตามก่อนที่คุณครูจะเฉลยให้ดูหรือว่าแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่นทำยังไงนักเรียนลองดูสิคะ เราจะนำ n เปอร์เซ็นต์มาเปลี่ยนให้เป็นรูปของเศษส่วนนะคะ n เปอร์เซ็นต์ตัวนี้ เราจะทำมา นำมาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เปลี่ยนของเป็นคูณนะคะเราจะได้ออกมาเป็นเศษ n ส่วน100คูณด้วย16มีค่าเท่ากับ20หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการแก้สมการโดยการย้าย100ไปคูณกับ20เห็นไหมคะนักเรียนแล้วหลังจากนั้นเราก็ย้าย16ไปหารแล้วทำการตัดทอนกันนะคะแก้สมการออกมาโดยการใช้แม่4เห็นไหมคะ4 4 16 4ตัด20ได้5หลังจากนั้นหันไปตัด100นะคะ ซึ่งค่าออกมาจากการตัดทอนครั้งนี้นะคะลงตัว คำตอบจึงออกมาเป็นค่าของ n n จึงมีค่าเท่ากับ5คูณด้วย25คำตอบของ n จึงมีค่าเท่ากับ125นักเรียนจะเห็นได้ว่า จากความรู้เรื่องร้อยละ เราจะขาดไม่ได้จะต้องหมั่นฝึกทักษะในเรื่องของการแก้ปัญหาโจทย์ลักษณะนี้นะคะนักเรียน เรามาดูลักษณะของโจทย์อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรานำความรู้เรื่องร้อยละมาใช้ในการแก้ปัญหา ให้นักเรียนตอบ คำถามนะคะ หรือว่าคำนวณนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในโจทย์ลักษณะต่อไปนี้ มาดูตัวอย่างที่1นะคะ 20% ของ 820 มีค่าเท่าใด นักเรียนดูนะคะ 20% ของ 820 มีค่าเท่าใด นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้นักเรียนจะต้องนำประโยคภาษามาเขียนให้เป็นสมการนะคะ เพื่อแก้โจทย์นะคะ ที่โจทย์นั้นต้องการว่ามีค่าเท่าใด เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือ 20% ของ 820 จะมีค่าเท่ากับ x หลังจากนั้นนักเรียนเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 20 ส่วน 100 ก็คือ 20% ของก็คือคูณนะคะ คูณด้วย 820 มีค่าเท่ากับก็แทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะนักเรียน เราก็จะได้ว่านำค่าของสิ่งที่นักเรียนนั้นจะ ทำการแก้สมการนะคะ มาตัดทอนกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าทักษะของข้อนี้นะคะ ตัวหารมี0 2ตัว ตัวตั้งนั้นก็มี0 2ตัว เราใช้ทักษะในการตัดศูนย์ได้เลย หรือใช้แม่100ตัดนะคะ ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนั้นจะใช้วิธีการอย่างไรเมื่อ นะคะ ฝึกมาหลายข้อแล้ว เพราะฉะนั้น x ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 2 คูณกับ 82 นะคะ 2 คูณกับ 82 คำตอบจึงออกมาเป็น 164 เพราะฉะนั้นโจทย์ลักษณะนี้เราจะได้คำตอบโดยการนำประโยคภาษามาเปลี่ยนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ และนักเรียนให้สังเกตโจทย์ในคำถามนะคะว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรในเรื่องของการนำเรื่องร้อยละมาใช้ในการคำนวณ ต่อไปนักเรียนมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าเรามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรในโจทย์ลักษณะนี้ อันนี้นักเรียนต้องคิดก่อนที่ครูเฉลยนะคะ เพราะว่าจากตัวอย่างที่1คุณครูทำให้ดูแล้ว 10% ของ 48 มีค่าเท่าใด นักเรียนลองเทียบดูนะคะว่านักเรียนจะทำอย่างไรก่อน ในการนะคะ อธิบายขั้นตอนและเขียนขั้นตอนในการหาคำตอบนะคะคล้ายกันเลยนักเรียนมาดู ขั้นตอนที่ 1 ก็คือนักเรียนจะต้อง นะคะเปลี่ยนประโยคภาษานี้นะคะในการเพิ่มเติมให้ออกมาเป็นรูปสมการก็คือ 10% ของ 48 มีค่าเท่ากับ x เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือเปลี่ยนประโยคภาษาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของสมการ นะคะให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นจะได้ว่า 10% นะคะก็คือเกิดจากเศษ10ส่วน100เขียนให้อยู่ในรูปของมีส่วนเป็น100ของเปลี่ยนเป็นคูณนะคะ48มีค่าเท่ากับเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ x หลังจากนั้นนักเรียนก็สามารถตัดทอนกันนะคะในเรื่องของการหาค่า x นะเพราะฉะนั้น10กับ100ตัดกันได้10นักเรียนจะเห็นว่า กรณีนี้นักเรียนอาจจะไม่ต้องตัดต่อแล้วก็ได้เพราะว่า มันไม่ลงตัวนะคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้นักเรียนก็สามารถที่จะหยุดการตัดทอนแล้วนำ48หารด้วย10คำตอบก็จะออกมาเป็นทศนิยม1ตำแหน่งเพราะฉะนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ48ส่วน10หรือมีค่าเท่ากับ 4.8 นะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นจากความรู้ที่ได้รับครั้งนี้นักเรียนก็ได้ทักษะไปอีกนะคะ1ตัวอย่างนะคะที่จะนำไป ใช้ในการนำความรู้เรื่องร้อยละมาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหานะคะนักเรียน จากความรู้ทั้งหมดที่นักเรียนได้รับนี้นะคะคุณครูก็จะขอทบทวนข้อความในบางข้อความนะคะที่นักเรียนนั้นควรจะได้รับความรู้เพิ่มเติมดังนี้ เรามาดูความหมายของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะหรือ value added tax นะคะหรือ VAT หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่า VAT เป็นภาษีประเภทหนึ่งที่เรียกเก็บจากผู้ที่ซื้อสินค้า หรือผู้ที่รับบริการในอัตราคงตัวก็คือ 7% นะคะ ทำให้ราคาสินค้าที่ติดไว้ส่วนใหญ่ จะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้วงั้นถ้านักเรียนสังเกตนะคะว่า ในใบเสร็จนะคะต่างๆเขาก็จะมีนะคะภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะคะนี่คือลักษณะของความหมายที่เมื่อกี้นี้ในตัวอย่างที่เราได้คำนวณไปในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดู นะคะในข้อความที่2ที่นักเรียนนั้นควรจะได้รับความรู้ก็คือ การฝากเงินธนาคารประเภทฝากประจำ 12 เดือนนั้น ไว้กับธนาคารเมื่อครบ 12 เดือน หากผู้ฝากไม่ถอนดอกเบี้ยออกมา ธนาคารนั้นจะนำดอกเบี้ยที่ได้หลังจากหักภาษีแล้ว ไปรวมกับเงินฝากที่มีอยู่ และคิดเป็นเงินฝากของ 12 เดือนต่อไปเรื่อยๆ นะคะ นักเรียนดูใหม่นะ ในการฝาก เงินนะคะ ในการฝากเงินประจำ 12 เดือนจากธนาคารนี้ นะคะ เมื่อครบ 12 เดือน หากผู้ฝากเนี่ยไม่ไปถอนดอกเบี้ยออกมา ธนาคารก็จะนำดอกเบี้ยที่ได้หลังจากหักภาษีแล้วนี้ ไปรวมกับเงินฝากที่มีอยู่ และคิดเป็นเงินฝากของ 12 เดือนต่อไป ลักษณะนี้ถ้าเรายังไม่ไปถอนธนาคารก็จะทำเช่นนี้นะคะต่อไป การคิดดอกเบี้ยลักษณะนี้เราเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นทุกๆ 12 เดือน เหมือนอย่างตัวอย่างที่นักเรียนได้คำนวณไปนะคะ ฝาก 2 ปีก็จะต้องคิดปีแรกนะคะ มาบวกกับดอกเบี้ย แล้วก็ไปทบต้นคิดในปีที่ 2 ถ้ายังไม่ถอนเงินออกมาก็จะ ทบไปในปีที่ 3 ทุกๆ 12 เดือนอย่างนี้เรื่อยๆ เราเรียกการคิดดอกเบี้ยลักษณะนี้ว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นจากความรู้ทั้งหมดนี้นักเรียนก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่นักเรียนนั้นจะใช้ในการคำนวณทำความเข้าใจในเรื่องของการนำอัตราส่วนร้อยละสัดส่วนเหล่านี้นะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นคุณครูหวังว่านักเรียนนั้นจะนำความรู้นี้นะคะ ไปทำแบบฝึกหัดและตั้งใจทำโจทย์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับที่คุณครูสอนในชั่วโมงนี้ แล้วก็ขอให้นักเรียนนั้นตั้งใจฝึกฝนหาความรู้ด้วยตัวเองโดยการทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองต่อไปนะคะนักเรียน